สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องทำยูทูปเลี้ยงชีพนะไม่เจอกันนานนะผม เอ่อกำลังยุ่งมากมายเกี่ยวกับการ เปลี่ยนแปลงที่อยู่นะครับ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะครับก็เลยลืม <laughs> ลืมทำช่องนี้ฮะก็เดี๋ยวมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ผมได้ไอเดียคลิปนี้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่รู้เคยอ่านป่ะนะ สูตรลับ ดอทคอม ครับ สูตรลับ ดอทคอม .com secret นะเล่มนี้ดีนะ ของคุณ รัสเซลบรันสันนะครับ เขาได้ เหมือนกับ บอก เคล็ดลับของการทำ marketing ครับ marketing ที่ เน้นเรื่องของการดึง traffic เข้ามาหา หาร้านค้าคุณนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะขายฮะ ขายสินค้าที่มันเป็นพรีเมียมนะครับ ผมเลยตั้งชื่อว่านะ ทำยูทูปแชร์ของฟรี รวบรวมลูกค้าผู้มุ่งหวังเพื่อขายสินค้าราคาพรีเมียมนะครับ เล่มนี้แนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะ อยากจะ ทำการตลาดนะครับ โดยเฉพาะการ คุณมีสินค้านะ คุณมีสินค้าอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นนักเขียนเองก็ตามนะ หรือว่าคุณมีร้านค้าอย่างเช่นคนที่เป็นทันตแพทย์เภสัชกรอะไรเงี้ยนะ คนที่ เปิดร้านขายอะไรต่างๆนานาครับมากมายนะที่คุณเปิดร้านอ่ะมีสินค้าอยู่ในมือนะผมว่า แนวทางเล่มนี้ช่วยได้นะ เขาบอกว่าเหตุผลในการทำเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณได้รู้ว่าใครคือคนที่คุณต้องการให้บริการนะครับ จะหาเจอได้ที่ไหน ต้องใช้เหยื่อล่อแบบไหนมาดึงดูด และจะพาพวกเขาไปที่ไหน แล้วก็มีการ พูดถึงบันไดคุณค่านะครับ หลักการคือต้องใช้บันไดคุณค่านะครับคือสิ่งที่ช่วยคุณรู้ว่าคุณต้องเติมสินค้า และบริการใดเข้าไปบนชั้นบันไดครับจนทำให้ลูกค้าคุณเนี่ย เดินเข้ามาเก็บเกี่ยวสินค้าของคุณครับตั้งแต่ระดับเหยื่อล่อคือของฟรีง่ายๆของฟรีนะ ไปจนถึงบริการระดับพรีเมียมของคุณฮะนี่เป็นหลักการฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพดูแล้วกันเนาะจะได้จะได้เห็นภาพนี่เป็นไงฮะเขาเรียกว่านี่เป็นบันไดครับบันไดคุณค่านะ เริ่มต้นจกด้วยของฟรีครับอันนี้เขาจะเป็นหลักการของ ของเว็บไซต์นะ free quiz ฮะแล้วก็ free book ฮะ free book ที่ส่งฟรีด้วยนะ แล้วก็มี เป็น webinar ครับ webinar คือเป็นอะไรนะ สัมมนาออนไลน์นะ จากนั้นก็ Home Study หรือ Event ฮะ แล้วก็ Inner Circle ครับเนี่ยเป็นหลักการที่คือเขามีเป้าหมายเป้าหมายคือ Inner Circle นะง่ายๆนะ Inner Circle คือคนที่เขาจ่ายเงินแพงๆอ่ะเป็นเหมือนกับ สมาชิกสมาชิกพรีเมียมเขานะครับสมมติ free quiz คือคือคือ ของฟรีอ่ะไม่ต้องเสียเงินนะ Free book ก็ไม่ไม่ต้องเสียเงินครับ แต่ก็ได้นะได้ได้ได้ของติดมือละเป็นอีบุ๊กนะ Free book เป็นหนังสือก็ได้เป็นหนังสือเล่มนะแต่บางๆนะบางจิ๋วแหละผมว่านะ จากนั้น Invisible Fun Funnel Web Webinar ก็เสียเงินอ่ะเสียเงินเล็กน้อยฮะนะแต่ Home Study ก็เสียเงินมากหน่อยครับ แต่ Inner Circle นี่คือ หนักเลยสมมตินี้ฟรีนะ อันนี้ก็ฟรีครับ อันนี้ก็กลายเป็นสักหนึ่งเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะของ ของการดึงลูกค้าเข้ามาด้วยด้วยด้วยการใช้หลักการที่ว่าบันไดคุณค่าครับนี่นี่เป็นหลักการที่เขาเขาแนะนำให้เราใช้นะ ผมชอบประเด็นที่เขาพูดถึงเรื่องของคนขายพลั่วนะ มันเป็นตอนที่ยุคตื่นทองนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยคนจำนวนมากครับ ที่ คือพูดง่ายๆนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คนในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เป็นนัก ขุดทองครับ มีเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่เป็นคนขายพลั่วครับ ขายพลั่วคนขุดทองครับ ในวันนั้นน่ะคนขายพลั่วคือคนที่ขายกลยุทธ์ ในปัจจุบันนะเปรียบเทียบง่ายๆแล้วอดีตคือว่า คนขายพลั่วคือขายเครื่องมือให้คนขุดทองครับไปขุดทองนะ โดยที่คนขายพลั่วนั้นอ่ะ เสี่ยงต่ำครับ แต่ว่าขายได้เยอะๆเพราะว่าอะไรครับคนมีความหวังไงหวังก็มาซื้อซื้อครับซื้อไปใช้แล้วก็ยิ่งมีการแนะนำว่าที่ แถวนี้นะมีทองเยอะมีคนเคยขุดได้หนูยิ่งขายดีครับ นอกจากการขายพลั่วก็จะมีการขายเสื้อผ้าขายอาหารต่างๆนะครับซึ่ง คนขายพลั่วรวยครับแต่ว่าคนขุดทองนั้นผจญภัยครับแลกเป็นแลกตายนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ทองมาก็ก็ตาย ตายกลางทางนี่เป็นสิ่งที่เออเป็นความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะฮะ ปัจจุบันยุคนี้ คนขายพวกคนที่ขายกลยุทธ์เรื่องการตลาดอินเทอร์เน็ตครับให้คุณนะ โดยที่เขาบอกนะตัวเองนั้นไม่เคยทำ กลยุทธ์ดังกล่าวเลยครับนะ แค่ขายแนวทางครับจำแนวทางมาแชร์ครับนะ ใช้ทักษะในการพูดในการสื่อสารให้ดีหน่อยน่าเชื่อถืออะไรก็เนี่ย ขายกลยุทธ์แล้วก็ ขายคอร์สนะฮะนี่เป็นคำเปรียบเทียบนะคนขายพลั่วคือ ไม่เคยขุดทองหรอกแต่ขายอุปกรณ์ขุดทองง่ายๆนะ ในปัจจุบันก็ไม่เคยทำกลยุทธ์นั้น work หรอกแต่ว่าขายกลยุทธ์เนี่ยเป็นนี่เป็นสิ่งที่เขาเปรียบเทียบประมาณว่ากันแน่กันไหนอะไรนะ ดังนั้นเนี่ย ต้องเลือกนะว่าเออเนี่ย ใครคุณที่คุณต้องการร่วมงานอย่างแท้จริงนะฮะ ต้องเลือกนะว่าใครควรที่จะ ร่วมงานนะ อย่าพยายามร่วมงานคนขายพลั่ว ถ้าคุณต้องการขุดทอง ถ้าคุณต้องการทองนะเพราะว่า บางทีคนขายคน คนขายพลั่วอาจจะไม่รู้อะไรก็ได้ครับเขาแค่แนะนำนะครับนี่เป็น ข้อที่ผมชอบนะ มาดูว่ากระบวนการสูตรลับออนไลน์เนี่ยเขามีเริ่มต้นมีมีสี่ขั้นตอนนะจากต้นจนจบคือ หนึ่งคุณต้องหาลูกค้าในฝันคุณนะเป็นใครกันแน่ฮะ สอง คุณหาลูกค้าเหล่านี้ได้จากที่ไหนครับ สามจะใช้เหยื่อล่อใดในการดึงดูดลูกค้าเหล่านั้นนะแล้วก็สี่ ผลลัพธ์ใดที่คุณต้องการจะมอบให้พวกเขาครับเนี่ยพวกเนี้ย ถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะ ในการที่จะหาลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าคุณต้องเนี่ย ลูกค้าคุณคือใครระบุได้นะครับ หาได้ที่ไหนครับ ใช้เหยื่อล่อใดที่ให้เขาสนใจมาหาคุณฮะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ มอบให้เขาคืออะไรครับเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยจะมีอะไรให้เขามาเนี่ย ลูกค้าคือใคร หาได้ที่ไหน ใช้เหยื่อล่ออะไร ถ้าเข้ามาแล้วจะให้อะไรเขาเป็นงานตอบแทนเนี่ยนี่เป็นหลักการคิดนะฮะ อินเทอร์เน็ตนั้นมีความเจ๋งเรื่องหนึ่งคือ ช่วยสร้างพลังฝูงชนขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวคนธรรมดาครับ แล้วก็ขอพื้นที่เล็กบนโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อสร้างกลุ่มตัวเองขึ้นมาครับ ทำให้คนอย่างคุณเนี่ยนะ และและผมเนี่ยและผู้เขียนนะสามารถสร้างธุรกิจให้สำเร็จได้ครับ โดยไม่ต้องเสียเงิน กับสื่อแบบเดิมครับ ที่มีราคาสูงลิ่ว อย่างที่เราท่านเข้าไปถึงในอดีตนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนดังนะ อยากจะเป็นคนที่เป็นเซเลบเนี่ย คุณต้องจ่ายเงินให้กับสื่อ ทีวีสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุนะ แต่ปัจจุบันไม่ต้องครับ อินเทอร์เน็ตนั้นมัน มันทำลายล้างเลยครับ ใครๆเข้าไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสดีนะครับ ถ้าคุณอยากจะ มีการ สร้าง เรียกว่าสร้างธุรกิจ ขายของให้ได้เนี่ย อินเทอร์เน็ต ยังคง work ครับ และที่สำคัญว่า YouTube เนี่ยยังไงก็ work นะมาดู detail เนี่ยนี่เป็นหลักการของความสำเร็จในการทำ ทำธุรกิจออนไลน์นะ คือหาลูกค้าให้เจอครับนะ ลูกค้าคุณ เป็นคนแบบไหนฮะ หาได้ที่ไหน เหยื่อล่อคืออะไร แล้วก็ ถ้ามาได้ให้อะไรเขา ก็เหมือนอันนี้ฮะว่า free quiz ก่อนใช่ไหมนั่นแหละตั้งคำถามก่อน ถ้ามาให้เขาก่อนครับ ให้ฟรีอีบุ๊กเลยครับรอให้เขาเข้ามาลึกกว่าเดิมครับถ้าคุณเข้าเว็บไซต์มันจะมีคุณเข้าชมสักพักก็จะมีว่าจะมีหน้าต่างขึ้นมาใช่ไหมว่าเนี่ย ถ้าคุณ เรามีอีบุ๊กนี้อยู่นะอยากได้ไหม คุณก็กรอกอีเมลมาอ่านั่นแหละ พอกรอกเมลปั๊บเนี่ยเขาก็ส่งอีบุ๊กให้คุณครับ จากนั้นแล้วครับเขาก็กระหน่ำกระหน่ำส่งนะครับ ส่งข้อมูลส่งกับโฆษณาขายของเข้าทางอีเมลคุณนะโอ้โหนั่นแหละครับ นี่เป็นหลักการนะ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องของมันคล้ายกับ จดหมาย ขยะในอดีตนะครับ เรื่องของอะไรนะ โคโฆษณา แบบว่า marketing ในอดีตพวกทางส่งทางจดหมายในอดีตนะ จดหมายโฆษณาในอดีตอะขายของนะ ซึ่ง ในร้อยคนก็มันจะไม่มี คนจะมาซื้อก็ไม่ถึงร้อยหรอกมาสักหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เอานะครับ แต่เป็นการลงทุนที่เหมือนกับธุรกิจที่เสี่ยงต่ำครับ คือทุนน้อยนะ แล้วถ้าใครสักคนหลงซื้อมาเนี่ยก็ ประมาณสักคนสองคนก็ถือว่าเท่าทุนละเนี่ยเป็นหลักการที่เขาใช้นะ คือสิ่งที่คุณรัสเซล เขาแนะนำกันว่า ออนไลน์นั้นมันเป็น สถานที่ที่เราโฆษณาโดยไม่มีต้นทุนนะครับ ดังนั้นคุณต้องหาแนวทางให้เจอว่าเออเนี่ยนะหลักการคือว่า คุณจะหาลูกค้ามุ่งหวังได้ที่ไหน นะฮะ ลักษณะเป็นยังไงก่อนลูกค้าคุณเป็นลักษณะยังไง เขาชอบอะไรอ่าหาได้ที่ไหน และมีอะไรที่เป็นเหยื่อล่อให้เขาเข้ามา แล้วก็ถ้าเข้ามาให้อะไรเขา จากนั้นแหละถ้าเข้ามาให้อะไรเขาได้เนี่ยเขาจะเป็นเนี่ยมานี่ต่อครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันก็คล้าย funnel คือ funnel คือมันเป็นกรวยนะ ตอนแรกมาก็เยอะ lead lead คือสิ่งที่เรียกว่า คุณ คุณใช้เหยื่อล่อก็นะเข้ามานะจากนั้นเนี่ยก็ เริ่มเข้า sales process แล้วซึ่งคนจากร้อยก็ลดลงมาสักสัก ห้าสิบห้าสิบเหลือเหลือสักยี่สิบ ยี่สิบเหลือสักสิบเหลือสักห้าเนี่ยตัวเนี้ยนี่เป็นสิ่งที่ในที่สุดก็เป็นอย่างนี้ฮะนี่เป็นสิ่งที่ที่ผมชอบนี่นะคือ มันจะมีคำหนึ่งมันจะมีกระบวนการคือ lead prospect ครับ customer และ client นะผมก็ตอนแรกผมสงสัยเอ๊ะ customer มันต่างจาก client ยังไงวะ ก็ search มานะ Google ก็บอกว่า customer client ต่างกันนะเว้ย customer คือคนที่ซื้อสินค้าและ service โดย ตั้งอยู่บนพื้นฐานของราคาแล้วก็คุณค่าครับ แต่ client นะฮะ ซื้อสินค้าหรือบริการตั้งอยู่บนความเชื่อใจและประสบการณ์ครับ พูดง่ายๆคือนะเทียบ customer คือคิดก่อนซื้อครับ client คือซื้อโดยไม่คิดฮะ นี่ <laughs> เป็นตัวอย่างที่เปรียบเทียบง่ายๆนะ customer นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอกนะไม่ใช่ isn't necessary to make a sale เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายนะแต่ว่า client คือ เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ ที่มันมามามันที่เป็นธุรกิจนะ ความสัมพันธ์ส่วนที่เป็นธุรกิจอันนี้คือลูกค้าที่ไม่มุ่งหวังละกันอันนี้มุ่งหวังจะขาย client นะและสุดท้าย ความสัมพันธ์ที่มักจะจบลงด้วย ด้วยการจ่ายเงิน แต่ว่า client เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการแบบว่า ติดต่อกันยาวนานนะ เป็นเพียงง่ายๆแล้วกันถ้าคุณเห็นภาพคือมือถืออะ มือถือแบรนด์ แบรนด์ที่ไม่แบรนด์แบรนด์ที่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่กับ Apple เงี้ยง่ายๆนะ Apple i i นะ Apple อะไร iPhone นะครับ iPhone คือ client ฮะ client เลยล่ะเพราะว่าติดหนึบนะฮะแต่ยี่ห้ออื่นก็ก็มีนะ เขาก็พยายามสร้างลูกค้าที่มุ่งหวังเหมือนกันก็นี่เป็นหลักการว่าแบรนด์กับ แบรนด์ดังกับแบรนด์ไม่ดังเนี่ยมันจะมีลักษณะของ customer กับ client ที่ต่างกันนะความเหนียวแน่นที่ต่างกันนะครับนะ เป็น detail ครับ ไอเดียนะสำหรับคนที่ถ้าคุณ เป็นเป็นเป็นนักเขียนฮะเป็นนักพูด เป็นโค้ชเป็นนักเอ่อ consultant ที่ปรึกษาครับ นี่เป็น value ladder นะเป็น เป็น บันไดคุณค่านะคือขายหนังสือครับนะฮะ จากนั้นก็มีคอร์สครับ คือหนังสือราคาถูกประมาณสัก เล่มละร้อยอ่ะ Home Study Course ก็นะฮะพันหนึ่งละ Live Event อ่า Live Event ก็ห้าพัน Mastermind ก็หมื่นหนึ่งมาเนี่ยนะนี่เป็นหลักการนี้เพิ่มมูลค่าไปเลยครับ ซึ่ง book เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเนี้ยมันก็เป็นเรื่องราวของ lead กับ prospect มาเนี่ยนะฮะ แต่เมื่อไรก็ตามที่มันกลายเป็น Mastermind นะมันต้องเป็นอะไรที่เรียกว่าเนี่ย เรียกว่าเป็นระดับของ client ฮะ client ฮะหลักนี้ฮะซึ่งเป็นส่วนน้อยครับ แต่ว่าจ่ายหนักครับนะฮะนะ นี่เป็นไอเดียนะครับสำหรับ การเอาไปใช้ในการทำ YouTube นะ YouTube คืออะไรครับ เป็นช่วงแรกครับเนี่ยเนี่ยเป็นช่วงแรกที่ คุณต้องอะไรครับ มันเป็นเหมือนช่วงมันมันเป็นว่าใช้ YouTube เนี่ยเป็นการดึงลูกค้าผู้มุ่งหวังครับ หาลูกค้าได้อย่างไรครับ หาได้ที่ไหนจาก YouTube ครับ จากนั้นแหละ ถ้าเขาเข้ามานะ คุณก็สามารถที่จะอะไรครับ นี่ขายหนังสือไง แล้วก็เปิดคอร์สไง แล้วก็มี meeting ไง แล้วก็มีอะไรที่เป็น mastermind คือ วงในจริงๆอ่ะที่แชร์เรื่องวงในจริงลึกจริง แล้วก็ ลึกอ่ามีมูลค่าจริงวันนี้นะ ก็จะจ่ายแพงไปเลยครับ หลักการคิดได้ไงครับ แต่ผมไม่มีนะ ผมมีแค่ตรงนี้ฮะ <laughs> ผมใช้ YouTube มาเพื่อขายหนังสืออย่างเดียวฮะ แล้วก็ได้อ่าได้ได้เงินจาก AdSense มาบ้างฮะ ผมยังไม่ขึ้นขั้นนี้เพราะว่าผม ไม่มั่นใจฮะ ไม่มั่นใจ <laughs> แต่ผมมั่นใจเมื่อไหร่ผมจะทำพวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็รอแล้วกันเนาะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ